อ๋อสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ ย่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่มีช่องช่อง เนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ๋อก็มีคลิปนี้นะครับนี่ คลิปนี้ คลิปมิสเตอร์โพ ปิดเสียงด่วน คลิปมิสเตอร์โพนะครับก็มีคนกดไลค์เยอะมาก โอเค อีกอย่างหนึ่งนะ จะให้ผมใช้แอปอะไร มีสองแอประหว่างแอปนี้ ก็คือแอปที่ผมใช้ทำภาพเมื่อกี้นี่เอง กับแอปนี้ เป็นแอปอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ทำภาพ ก็จะมี มีนี่ครับ เดี๋ยวเข้าก่อน นี่ จะมีนี่ มีพวกนี้ กับ อีกอันนึงนะครับ ก็คืออันนี้ นี่ มีทั้งสองตัวเลย แล้วก็โพล่างสามที่ทำเองนะครับ แต่ว่า นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้ พร้อมกับเลื่อยของเขา โหวตกันมานะครับว่าจะให้ใช้แอปไหน หนึ่งหรือสอง ถ้าหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าสองก็จะเป็นอันนี้ จะให้ผมใช้แอปไหนเอ่ย ก็โหวตกันมานะครับ ลาก่อย